สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนรับเหรียญตา rune และเหรียญตากุญแจนะครับหรือว่า key ใน map ที่มีชื่อว่า Keys นั่นเองนะครับของ EVENT Halloween Spotlight นะก็วิธีการทำไปอย่างไรนั้นเราไปรับชมกันเลยดีกว่า เมื่อเข้ามาใน map แล้วให้เรากดคลิกที่คำว่า Halloween Spotlight ที่อยู่ทางด้านซ้ายล่างนะครับปุ่มสีม่วงที่เป็นฟักทองตรงนี้ จากนั้นจะขึ้นหน้าต่างวิธีการรับเหรียญตาทั้งคู่แบบนี้นะครับนะโดยวิธีการรับเหรียญตา rune เนี่ยเราจะต้องเก็บฟักทองให้ได้ทั้งหมด 25 ลูกนะก่อนอื่นเลยก็ให้เราเข้ามาในประตูตรงนี้ก่อนนะครับจากนั้นเนี่ยให้เราตามหาฟักทองนะ ซึ่งฟักทองเนี่ยจะอยู่ในแต่ละจุดแต่ละที่นะครับนะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเหมือนกันหรือเปล่า คือมันหาง่ายอ่ะหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็ให้เราเก็บให้ได้ทั้งหมด 25 ลูกนะ อันนี้จะไม่ทำให้ดูแบบมาราธอนนะครับ เพราะว่ามันเก็บง่ายจริงๆนะครับ ไปไหนก็เจอ พอเราเก็บครบ 25 ลูกแล้วให้เรากดที่ปุ่ม Halloween Spotlight เหมือนเดิม และให้เรากดปุ่มเคลมสีแดงนะครับ ทีนี้ก็จะได้เหรียญตาแบบนี้มาเลยนะครับนะ เรียบร้อยนะครับ ก็วิธีการทำเหรียญตา rune ก็มีประมาณนี้เลย ต่อมาเหรียญตา key นี้เราจะต้องทำ quest ย่อยทั้งหมด4 quest นะครับ quest แรกวิธีการทำนะครับก็คือให้เราหาผีก่อนนะครับ จากนั้นให้มันอยู่ในระยะการมองของผีและให้เรานะครับค่อยๆออกไปอย่างนี้นะครับนะ เรียบร้อยทีนี้ก็เสร็จ1 quest นะครับแบบนี้เลยง่ายๆ ต่อมา quest ที่ 2 อันนี้ให้เราเปิดประตูทั้งหมด 15 บานนะครับ โดยวิธีการที่เราจะเปิดประตูได้นะครับ อย่างแรกก็ให้เราหากุญแจก่อน ซึ่งตัวกุญแจจะมีเอฟเฟกต์สีเหลืองๆแบบนี้นะครับ ก็ให้กด E เก็บได้เลย จากนั้นก็ให้เรานะครับมากด E ค้างตรงประตูที่มันล็อกแบบนี้เพื่อเปิดประตูแบบนี้นะครับนะ โดยเราจะต้องทำแบบนี้ทั้งหมด 15 บานอย่างที่ผมบอกแหละ ต่อมา quest ที่ 3 คือการช่วยเหลือคนล้มทั้งหมด 3 ครั้งนะครับสำหรับวิธีการทำ quest ก็อย่างที่ผมบอกแหละ อย่างแรกให้เราหาคนล้มก่อน จากนั้นก็ให้เรานะครับกด Q นะครับอุ้มเพื่อนแบบนี้หนี จากนั้นให้หาจังหวะดีๆนะครับกด E heal เพื่อนแบบนี้เนี่ยนะครับทีนี้ก็ทำให้ครบทั้งหมด 3 ครั้งนะ ต่อมา quest สุดท้ายคือการหาทางออกให้ได้ทั้งหมด 3 ครั้งนะครับ โดยวิธีการหาทางออกนะครับ อย่างแรกก็ให้เราหากุญแจมาปลดล็อกห้องแต่ละห้องจนกว่าจะเจอสัญลักษณ์ทางหนีไฟแบบนี้นะครับ หรือว่าทางออกก็แหละนะครับ หรือไม่ก็ให้เพื่อนช่วยหานะครับ เมื่อเจอแล้วมันจะขึ้นสัญลักษณ์แบบนี้ให้เราเข้าไปด้านในประตูได้เลย ทีนี้ก็ให้เราทำเพิ่มอีก 2 ครั้งนะครับ ถึงจะครบ 3 ครั้งนะ พอเราทำครบทั้งหมดแล้วให้เรากดปุ่มเคลมปุ่มสีแดงรับเหรียญตาได้เลยนะครับ เรียบร้อยได้มาแล้ววิธีการทำก็มีเท่านี้แหละ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ bye